สวัสดีครับ เราก็มากันอีกแล้วครับ ครับเธอ
อ่ามึงอัดคลิปได้ง่ายมากเลย
ผมมากับคุณเต้ครับ คุณเต้ครับอยู่ไหนครับ
ก็เต้เจ้าเก่าครับผม
เราก็ได้เล่นกันมาเรื่อยๆจนได้ของ
ผมกำลังบุกทะเลทรายครับ
จนได้อะไรมาเยอะแยะ บ้านก็ยังเหมือนเดิมอะ
เอ้ยดาวตกโฟเดินมาเรื่อยๆเลยมึงจะเจอกูเอง
กูเดินอยู่เนี่ย
เออกูอยู่ไกลมากเลยตอนนี้ ต้องเก็บดาวไม่ได้ที่หมายของเต็ม
คุณเต้ครับผมไม่เจอคุณเลย
ผมอยู่ทางขวาสุดเลยครับ
ขวา
เอ้ยซ้าย ผมเดินเออผมเดินมาเรื่อยๆเนี่ย ผมอยู่ในดันเจี้ยนนะผม
ผมไม่เจอคุณเลยคุณออกมาหาผมหน่อย อันเจียนที่มันมีดาวปะครับ
คุณเดินมาเรื่อยๆครับแล้วผมก็คุณก็เจอผมเองเดินผ่านทะเลทรายมาแล้วอ่ะ
เออผ่านมาแล้วเนี่ย แล้วก็อยู่ในหลุม
ฮะ
อยู่ในหลุม
เดี๋ยวกูไปหามันก็ได้อ่ะ
คลิปนี้คาดว่าจะเป็น เต้ครับ เราจะเอาคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายหรือว่าอะไร
เนี่ยเนี่ย ไม่รู้ดิ
แล้วเราจะไปอัดเกมอื่นกัน
เราเดินได้ได้
อืมผมเอาคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้าย
ลงมาดิลงมาดิกูจะ กูจะลงแล้วดาบดาบดาบกูสามารถมองนี่ได้เว้ยดาบกูเรืองแสง
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่างเนี่ยแหละ
ของอะไรไม่จำเป็น เต้อยู่ไหน
ลงมาดิ
กูลงไปสุดแล้วเนี่ย กูว่ามองเห็นว่ากูมีดักเน็ต
เออมึงมึงมองให้กูเลย เปิดไฟให้กูเลย
ตรงนั้นมีน้ำ กูเดินบนน้ำได้ดูเด็ด
เห็น
เต้
กูกูเดินได้อยู่แต่ว่ากู ไม่ได้ใส่
ก็ใส่ skill มา โอ้ยเอ้ยเต้ค้างคาว เห็นค้างคาวป่ะ
ไม่เห็น
ดูดิ กูยังเห็นมึงอยู่เลยกูเจอแหล่งทองใหญ่เว้ยมาดิ
กูไม่เห็นอะไรเลยกูเห็นแต่มึงอะ ไหน
ตรงเนี้ย ขึ้นมาขึ้นมา
เออขุดไปเลย
มาเอาดิ
ไม่มีไฟอ่ะ
เนี่ยเนี่ยมาอยู่ใกล้กูก็ได้ มีไฟนะกูปักให้
นี่สีเหลืองไปจะได้รู้ชัดๆดาบกูเรืองแสงได้ไหม
<laughs> คลิปนี้ก็มาหาอะไรทำ มึงยิงอะไรมาเฮ้ย มันไม่ได้เป็นหนอนนี่กูนึกว่ามึงยิงอะไรมาเต้
หาทำอะไรบ้าง ฮะ
มึงเห็นหนอนปะ
ไหนวะ
ที่มันเลื้อยไปเมื่อกี้
ไม่เห็นอะไรเลย
กูนึกว่ามึงยิงปืนมาใส่กู ที่ไหนได้ไม่เป็นหนอน
ใครเป็นโคนคิววะ
คุณเต้อยู่ไหน
โอ้เต้แม่งเล่นอย่างที่จริงแม่งเกมนี้เล่นอย่างโง่อะเหี้ยโง่ทั้งทีมอ่ะ
ไอ้เต้ตัวแดงๆ
หอกผมสามารถมองเห็นในความมืดได้ครับผม
ผมก็มองเห็น
skill ผมอะ ไม่อาวุธกูอะ โอ้ยบูต่อแล้วเว้ย แม่มดไปบูต่อแล้ว
มึงเป็นแม่มดกูเป็นไอเนี่ย เรียกว่าอะไรวะ
ค้างคาว
ไม่ใช่
มนุษย์ค้างคาวแบทแมน
ตัวแม่งก็เลดกว่ากู
กูก็เป็นแม่มดเหมือนมึงอะ
แม่ง
เลยบ้ากูเป็นแม่มดกูใส่หมวกแม่มดด้วยกูใส่เสื้อแม่มดเฮ้ยโฟ
แล้วกูเป็นตัวดำๆมันเรียกว่าอะไร อะไร
โฟกูเจอคนน่ะ
ไหนไหนไหน
กูเจอบ้านเหมือนปราสาทอะ
ทางซ้ายปะ
มาเรื่อยๆอะ
เออกำลังไปอยู่
เนี่ยกูเจอใครไม่รู้โอแมนผู้ชายแก่
เนี่ยเป็นปราสาทปะ
เออ
ยังมีคนยิงด้วย
ใช่เหรอ
คุยกัน Come back and I wish คืออะไรวะ
ไปลงข้างล่าง
เออมันอาจจะมีอะไรให้ล่าก็ได้ มีบอสด้วยนะเกมนี้เขาบอก
ใช่เหรอ
เออ
เย้พาสุดท้ายเราจะมาทำอะไรกันดี
ไม่รู้ว่าต้องหาอะไร
เฮ้ยรู้สึกมันมีอะไรอยู่แถวนี้ด้วยเนี่ยเป็นห้องอะไรสักอย่างอยู่ข้างๆเนี่ยเฮ้ยโฟ
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หัวกะโหลก เฮ้ยงู
เราจะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะ
เออจบแค่นี้แหละ
นะครับครับ